สวัสดีครับ ก็ มาต่อกันเลยนะครับ จาก EP ที่แล้ว เราซ่อมไป ตัวนี้ก็เป็นแบตเดิมนะครับ จากวงจรที่มันอยู่ตรงนี้ ผมก็ได้แงะออกมา แล้วก็ ผมได้ไป พอดีมี นี่ครับ เป็นไฟฉาย เป็นลิเธียมไอออน 18650 เหมือนกัน ผมก็เลย เอามาลองเลยวันนี้ ขี้เกียจรอนาน ก็จะได้แบตมาแบบนี้ครับ จะเป็น 2 เซลล์ แล้วก็ขนานกัน ไม่มีวงจรควบคุม ตอนแรกผมก็จะเอาวงจร ควบคุมแบตของตัวนี้ไปใส่ แต่คิดดูแล้ว ที่แรงดันมันตกได้ขนาดนี้ก็ วงจรมันน่าจะพังไปแล้ว ผมก็เลยไม่เอาวงจรมาใส่ ก็จะต่อตรงๆเลยนะครับ ก็มาลองดูกัน ตัวนี้ก็ผมบัดกรีบวกลบ เข้าไปแล้วนะครับ ก็เสียบกลับคืน เสียบให้แน่นๆเลยนะครับ โอเค แล้วมาลองเปิดกันดูว่าจะติดไหม
Enter to Bluetooth.
เย้ กลับคืนมาแล้วก็ตามที่สันนิษฐานไว้ครับ แบตมันหมด ต่ำกว่า 3.4 โวลต์ โอเคครับ ผมก็จะ ปิดแล้วประกอบมันคืน อาจจะทำความสะอาดนิดหน่อย ก็จะใส่ตัว กาวไว้ป้องกันหน่อยนะครับ เผื่อมีอะไรมาโดนมัน ตัวนี้ของเดิมเป็นเซลล์เดียวนะครับ แต่ว่าผมดู ตัวเคสมันละ มันน่าจะใส่ สองก้อนได้ ก็ใส่2ก้อนเลยครับ ไม่รู้ น่าจะลงได้ สรุปคือ ใส่ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเอาสายไฟมาขึ้นรูนี้ เดี๋ยวผมต้องถอดแบตใหม่ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ เข้าไปในรูของมันอะ ตรงนี้ก็กดสลักลงก่อนนะครับ นี่นะครับ พอมาดูดีๆผมก็นั่งโง่อยู่ตั้งนาน มันจะมีแง่งสองแง่งตรงนี้ แง่งสองแง่งตรงนี้ แล้วก็ จับใส่ ให้มันโดนล็อก ถ้าไม่โดนก็ ตีหา นี่ครับ มันจะขยับไม่ได้ หมุนไม่ได้ ข้างบนก็จะตรงด้วย ก็ใส่ ให้มันตรงตัว M อยู่สวิตช์1ก็อยู่ทางนี้ นี่ ก็เหลือข้างล่าง Better Sound Quality ก็ใส่เข้าไปเลย4ตัว ให้แน่นนะครับนี่ โอเคประมาณนี้ แผ่นนี้ก็ต้องติดกาวหน่อย ใส่ไปก่อนเลย เรียบร้อยครับ ลองเปิดดู ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะลองเปิดดู
Enter to Bluetooth.
โอเค มีเสียงแล้ว เดี๋ยวผมจะเชื่อมบลูทูธ
Enter radio in plane. Enter aux in plane. Enter to Bluetooth. Bluetooth connected.
โอเคครับ ก็จับบลูทูธได้แล้ว ก็ลองเปิดเพลงดูทีนี้ ก็นี่นะครับ โทรศัพท์อีกเครื่องนึงของผม มันก็จะ ย่ำแย่หน่อย หน้าตามัน จอเละมาก ผมก็จะหาเพลงที่มัน ไม่มีลิขสิทธิ์ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบ เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ